ไมค์หมดหนี้มหาโชค เวทีของมหาชนคนมีฝัน ที่มีโชคให้ทุกคนได้กอบโกยแบบมหาศาล และเมื่อวานนี้แมนแชมป์ ยี่สิบ สมัย ก็กอบโกยเงินรางวัลจากตู้มหาโชค จนหมดหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จ ซึ่งสมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถ ก็ได้มอบเงินรางวัลเติมฝันให้กับแมนไปแล้วทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท และวันนี้ฟินไปกับน้ำเสียงหนุ่มหล่อคูณ สาม จากแขกรับเชิญมหาโชค คุณโก้วศิน และไรอัลแฟมิลี่คุณอาร์มกรกัน
เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะ ที่เป็นเธอแบบนี้ก็รักจะตายแล้ว
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
เพราะมากเลยนะ
ดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่ให้ผมร้องก่อน
เออ ไม่งั้นเราก็
เนี่ยแย่เลยนะ
แมนจะป้องกันแชมป์จากผู้ท้าชิงเพื่อไปลุ้นแจ็คพอตได้หรือไม่
มันจะมีอาการควบคุมไม่ได้เล็กๆอันนี้เพราะความเป็นแชมป์เราก็ต้องละเอียด
คือปกติหนูจะสว่างมากกว่านี้
แต่ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค
ปล่อยไปไหนปล่อยไว้ไหน
ยินดีกับผู้โชคดีแคมเปญแห่งปีที่ทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จับมือร่วมกับ Workpoint กับแคมเปญปลดหนี้ทุกวันหมื่นแสนล้าน ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เวลา หกโมงเย็น ร่วมสนุกได้วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ แค่ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ลุ้นปลดหนี้ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับใส่ใต้ฝาหย่อนที่ร้านค้าชั้นนำหรือแมคโครทั่วประเทศ ตู้ปนหนึ่งห้าศูนย์ปนสนนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือส่งรหัสใต้ฝาที่ไลน์แต้ม M at เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ